สำหรับกรณีที่มีอบต.สาวจันทบุรีที่หายตัวไปและสุดท้ายถูกพบเป็นศพอยู่ในป่ากระถินนรงค์นะคะแล้วก็จับคนร้ายได้แล้วนะคะยอมรับสารภาพว่าฆ่าเพราะว่าเรื่องเงินล่าสุดค่ะสารภาพอีกค่ะว่าใช้ปืนจ่อยิงก็สอดคล้องกับผลผ่าชันสูตร
อืม ครับ อืม
ที่เขามีการผ่าซ้ำนะคะกรณีนางสาวจารินีแจ่มจ้าหรือว่าแอนเจ้าหน้าที่ธุรการอบต.วังตะโนดอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีหายตัวไปพร้อมกับรถยนต์ก่อนที่จะไปเจอเป็นศพอยู่ในรถในป่ากระถินนรงค์นะคะตำรวจจับตัวนายวรวุฒิวิไลพัฒน์หรือว่าหมูคนขับรถส่งผลไม้ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุนายวรวุฒิให้การรับสารภาพค่ะว่าฆ่านางสาวจารินีจริงสาเหตุมาจากเรื่องกู้ยืมเงินคือยืมเงินเข้าไป หกพัน บาท
อืม
วันก่อเหตุเนี่ยเรียกเขามาบอกจะคืนเงินแต่พอเจอกันปุ๊บนอกจาก หกพัน แรกจะไม่คืนแล้วขอยืมอีก สองหมื่นเขาก็ไม่ให้พอไม่ให้ก็โกรธแล้วก็ฆ่าเขาตอนแรกเนี่ยบอกว่าฆ่าด้วยการเอาของแข็งทุบเข้าไปที่ศีรษะและหน้าอกใช่ไหมคะแล้วตอนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยค่ะไทยมุงเพียบเลยทีนี้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาญาติเนี่ยเคลื่อนย้ายศพจากงานบำเพ็ญกุศลที่วัดสามผานอำเภอท่าใหม่ไปผ่าพิสูจน์ซ้ำที่ห้องเก็บศพโรงพยาบาลสองพี่น้องค่ะซึ่งจากผลการผ่าพิสูจน์ซ้ำครั้งนี้นะคะพบหัวกระสุนขนาดจุดสองสองที่หน้าท้องขวาหนึ่งนัดด้วยและมีรอยกระสุนถูกยิงเข้าข้างลำตัวด้านซ้ายอีกทีนี้จำได้ไหมว่านายวรวุฒิเนี่ยให้การพากพินครั้งแรกสุดเลยที่โดนจับว่า
ครับ อืม
เขาไม่ได้เขาเอ่อเขาฆ่าจริงแต่เป็นใบสั่งมาจากลูกชายอดีตนักการเมืองในพื้นที่จ้างวาน
ครับ อืม
สรุปแล้วไม่จริงค่ะเป็นการกุเรื่องขึ้นเพื่อเอาตัวรอดแล้วที่บอกว่าสารภาพครั้งที่สองว่าใช้ค้อนทุบทำร้ายผู้ตายจำได้ไหมทุบเข้าไปที่หน้าอกแล้วก็ศีรษะไม่จริงอีกค่ะเพราะว่าสอบเค้นอย่างหนักก็ยอมรับอีกว่าใช้ปืนยิงลวงผู้ตายไปพบบอกว่าจะคืนเงินให้แล้วจ่อยิงผ่านตุ๊กตาหมาตัวตัวโปรดที่ผู้ตายกอดแน่นจนสิ้นใจจำได้ไหมที่ตอนพบศพเนี่ยมีตุ๊กตาหมาอยู่ในรถด้วยตัวนั้นแหละค่ะที่เป็นเหมือนกับหมอนรองในการยิงทั้งสองคนเป็นแค่คนรู้จักกันหลายคนสงสัยไงว่าเอ๊ะให้ยืมเงินขนาดนี้ได้กันไปเจอสองคนมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดสนิทสนมกันเป็นพิเศษหรือเปล่าก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นแค่คนรู้จักกัน
ครับ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะสอบสวนรายละเอียดทั้งหมดเพื่อให้เกิดความกระจ่างแก่ทุกฝ่ายอีกรอบหนึ่งด้วยค่ะ